โหนะโหนะ โอ้ยหมาอยู่วัดคำแจเด้อพ่อแม่พี่น้อง มีแต่ตัวงามๆพุ่นน่ะเบิ่งแหน่ โอ้ยหมาน้อย
หมาพันหมาพัน
นี่แม่มันพุ่น พุ่นน่ะ เพิ่นนี่แห้งน่ารักนี่โอ้จุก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 โอ้ย ว่าจังได <laughs> โย ง่วงนอนบ่ล่ะฮะ เถอะ คืองามแต่ว่า มีแต่ตัวงามๆเด้อ พุ่นน่ะเพิ่นหนาวเพิ่น พุ่นน่ะโอ้ย พอมันนี่คักขนาดเพิ่นนี่ พอมันคือบักตูบนะ
หมาพันหมาพันพันดีซั่นเลี้ยงได้มีมงคล
หมาพันธุ์ดีดีนะพุ่นน่ะโอ้ยได้แดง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  หมาน้อยเอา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  พูดนะเบ้ยนะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งหมา พูด ความสุขของมัน มีตุอ้วนๆนะ เพิ่นนี่บ่ง่วงนอน ฮะ เอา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  กินยังไงนี่ เอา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  เงยหน้ากันมา หมาหกโตมีแต่โตน่ารักเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เบิ่งเขาพุ่นน่ะเบ้ย มื้อนี้พามาส้มหมาแล้วนะ FC ทั้งหลายเด้อ มาอยู่วัดคำเจ กำลังน่ารัก เบิ่งโอ้ยเอาเอา
ทำไปตามกรรมบ่
นะเขาก็ฮักโตเขาชีวิตเขาคือกันนะ เพิ่นนี่สีหนาวเบิ่งทรงนี่เพิ่นนี่สีหนาวนี่ <laughs> เอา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 โอ้ โอ้ยหมาหน่อย เอาเอาเอา เอาเอาสิไปใส่นี่สิไปใส่นี่ จะไปไหนจ้าฮะจะไปไหนเนี่ยเออบึ้ม เอาเอาพูดนะเพิ่นไปหาหมู่เพิ่น เบิ่งชีวิตหมา โยมเอ้ยพุ่นน่ะ มันหักกันแพงกันพุ่นน่ะ นอนกันเป็นแถวพุ่นน่ะ เอาเพิ่นไปใส่เพิ่นนั่นเอา โอ้ เอาเพิ่นนี่เป็นหยังนี่เพิ่นนี่คือเป็นตะหมานเป็นตะพานเลยนี่ ฮะ โอ้ มานี่ดู เอา อันนี้ซื้อว่าจังไดดีเนาะหมอนี่เนาะ เอา อึบอึบอึบเอา โอ้ย
พามาถึงใส่หน้าแบบนี้ไม่อยู่เนาะ
โอ้ยเอาโอ้ยเอา หมากำลังน่ารักนะ ใครอยากได้ก็มาขอเอาเด้อนะ พูดนะ หกโตนะ มีทั้งโตงามแต่โตบ่งามขนก็งามงาม
หมาพันธุ์ดี
หมาพันธุ์ดี เพิ่นนี่พุ่นนะโอ้ยเพิ่นนี่ฮะเพิ่นนี่เป็นยังไงเพิ่นนี่ ฮะ โอ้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  เพิ่นนี่เป็นไงเพิ่นนี่ อันนี้มีแต่ตัวแม่อ่อนตอนตัวนี้ไหม โอ้ย อันนี้ตัวผู้ อันนี้ตัวแม่โอ้ย หนึ่งสองสามสี่ มีตัวผู้ตัวเดียว <laughs> บักเทิกใหญ่ตัวนี้ <laughs> นี่บักเทิกใหญ่เลยบักเทิกใหญ่ตัวนี้ ตัว
โอ้ยตัวตัวสองตัว
สองตัวตัวนี้ เบิ่งหน้ามันเออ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  ฮะ
เนาะแต่ตัวเรา เจ็ดตัว
ทั้งพุ่นก็หมาหน่อยเด้นี่โยม เพิ่นนี่เอา เนาะ เอายังเล่นแข่งกันดู ตุ้ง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  ตุ้ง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  หมาน้อยนะ เอา
เอาไปใส่ไม้ร้านเหรอ แต่ถ้าคุณมันย้ายไม่ได้อะไรบ้าง
โอ้เอา
ได้อะไรก็ตั้งฟาร์มตัว
อ๋อลูกแม่ห้ามเลือดตัวนั้นดิ
ตั้งฟาร์มก็เอาตัวเอามันก็ได้.